สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาต่องานเสื้อชิ้นหลังนะคะ แถวที่ 30 32 ค่ะ ค่ะ จากจุดเริ่มต้นงานตรงนี้เลยนะคะ ขึ้นโซ่3นะคะ แล้วก็พลิกงานกลับ ถักวนย้อนกลับมานะคะ ตรงนี้จะขึ้นดอกแรกค่ะ แต่ครึ่งดอกนะคะ ขึ้นมาเพิ่มในช่องตัว V อีก 3 หลัก แล้วก็โซ่1นะคะ มาขึ้น1หลักค่ะ ตรงกลางของ3หลักด้านล่างเนี่ยนะคะ แล้วก็โซ่1ไปที่ดอกที่2ค่ะ ดอกที่2ขึ้นเต็มนะคะ 7หลักเลย แล้วก็โซ่1มาขึ้น1หลักค่ะ ตรงกลาง โซ่1มาขึ้นดอกที่3นะคะ ขึ้น7หลักเลย แล้วก็โซ่1มาขึ้นหลักตรงกลางลาย แล้วก็ถักดอกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวเลยนะคะ โซ่1แล้วก็ไปที่ดอกที่3 ดอกที่4ค่ะ แล้วก็โซ่1มาขึ้น1หลักนะคะ โซ่1ไปที่ดอกที่5นะคะ ขึ้น7หลัก แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ มาขึ้นหลักตรงกลาง โซ่หนึ่งแล้วมาที่ดอกที่6ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งมาขึ้น1หลัก โซ่หนึ่งมาที่ดอกที่7นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งมาขึ้น1หลัก โซ่หนึ่งแล้วก็มาที่ดอกที่8ค่ะ โซ่หนึ่งแล้วขึ้นหลักที่ตรงกลางลาย โซ่หนึ่ง 2 4 6 8 ถึงดอกที่9แล้วนะคะ โซ่หนึ่งมาขึ้นหลักค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็ไปที่ดอกที่10ค่ะ ขึ้น7หลักมาเหมือนเดิม โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้น1หลักนะคะ โซ่หนึ่ง ต่อไปก็ดอกที่11ค่ะ ขึ้นในตัว V โซ่1มาขึ้นหลักค่ะ โซ่1แล้วถึงดอกที่12โซ่1แล้วก็ขึ้นหลักนะคะ ต่อไปโซ่1ดอกที่13ค่ะขึ้น7หลัก โซ่1แล้วก็ขึ้นตรงหลัก โซ่1ไปดอกที่14นะคะ ขึ้นตรงนี้3หลัก เสร็จแล้วหลักที่4ก็ยึดกับโซ่ที่3มานะคะ ค่ะ จบแถวที่32ตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะคะ จะขึ้นเป็นครึ่งลายค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วถักวนกลับมาแถวที่33นะคะ ขึ้นต้นงานนะคะ โซ่3พลิกงานกลับเลยค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักที่2เสร็จแล้วก็จะโซ่1มาขึ้นตัว V แรกตรงนี้ค่ะ ขั้นด้วยโซ่3นะคะ ตัว V แล้วก็พันหัวเข็มขึ้นหลักที่2ลงจุดเดิม โซ่1แล้วมาขึ้นหลักที่กลางดอกค่ะ ตรงหลักที่3หลักที่4หลักที่5ค่ะ จบตัว V แรกนะคะ โซ่1ค่ะ ไปต่อตัว V ที่2ขึ้นตรงนี้นะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ไปขึ้นหลักที่กลางดอกตรงหลักที่3หลักที่4หลักที่5โซ่หนึ่งแล้วก็มาขึ้นตัว V ที่3นะคะค่ะโซ่หนึ่งแล้วก็มาขึ้น3หลักโซ่หนึ่งเสร็จแล้วขึ้นตัว V ที่4ค่ะโซ่หนึ่งมาขึ้นที่กลางดอกนะคะตรงหลักที่3หลักที่4หลักที่5โซ่หนึ่งแล้วก็มาขึ้นตัว V ที่5นะคะโซ่หนึ่งแล้วก็มาขึ้นหลักที่กลางดอกค่ะโซ่หนึ่งเสร็จแล้วถึงตัว V ที่6ค่ะโซ่หนึ่งแล้วก็มาขึ้นหลักที่กลางดอกค่ะหลักที่3หลักที่4หลักที่5โซ่หนึ่งนะคะเสร็จแล้วถึงตัว V ที่7ค่ะตัวนี้โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นที่กลางดอกค่ะโซ่หนึ่งนะคะถึงตัว V ที่8โซ่หนึ่งมาขึ้นตรงหลักที่3นะคะหลักที่3หลักที่4หลักที่5โซ่หนึ่งนะคะถึงตัว V ที่9ค่ะโซ่หนึ่งแล้วก็ไปขึ้นหลักที่3 4 5แล้วก็โซ่หนึ่งไปถึงตัว V ที่10นะคะ โซ่หนึ่งมาขึ้นหลักที่3 4 5โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถึงตัว V ที่11โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นหลักตรงหลักที่3เหมือนเดิมค่ะโซ่หนึ่งนะคะ ถึงตัว V ที่12โซ่หนึ่งแล้วก็มาขึ้นตรงหลักที่3 4 5โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ขึ้นหลักขึ้นตัว V ตัวที่13นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งมาจบลาย ขึ้นตรงหลักที่3เนี่ยนะคะ แล้วก็ตรงหลักที่4อีก1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ค่ะ ได้ตัว V 13ตัวคลิปนี้ถึงแถวที่33นะคะ จริงๆ 34 35 36 37 38 39 ค่ะ งานคงที่นะคะ ถ้าท่านที่พอถักได้ก็จะต่อเลยก็ได้นะคะ ค่ะ แต่ถ้าท่านที่ยังถักต่อไม่ได้เดี๋ยวจะต่อถักให้ดูทุกแถวเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาลดแขนตรงช่วงนี้ค่ะ ให้แขนเว้าลงมานะคะ ถึงแถวที่39แล้วก็จะเริ่มลดแขนค่ะ คลิปนี้ถึง33แล้วนะคะ เดี๋ยว34มาต่อที่คลิปถัดไปนะคะ